พี่คะน้า I'm going on stage now. I'm so excited.
Yay, break a leg!
เดี๋ยวนะคะ จะมาแช่งให้กิฟขาหักทำไมอะ
Break a leg. Well, break a leg.
ความหมายของ idiom นี้คือ โชคดีนะ หรือ good luck มักใช้อวยพรให้ใครสักคนโชคดี แต่ฟังดูแล้ว มันก็ดูเหมือนเป็นการแช่งกันมากกว่าใช่ไหมคะ Here is the story behind this idiom. คนในอดีตมักใช้ในการอวยพรนักแสดงก่อนขึ้นแสดงบนเวที เพราะว่าเวลาที่นักแสดงโค้งคำนับขอบคุณผู้ชมหลังจากที่แสดงจบ มีลักษณะคล้ายขาที่โค้งงอ นั่นก็หมายถึงการแสดงนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ แต่อีกที่เขาก็บอกว่า ถ้าพูดไปตรงๆว่า good luck ก็อาจจะมีความโชคร้ายเข้ามา ก็เลยพูดคำว่า break a leg ไปแทนนั่นเองค่ะ For example, you have an exam tomorrow, right? Break a leg. คุณมีสอบพรุ่งนี้ใช่ไหม โชคดีนะ ใครมี idiom ไหนที่น่าสนใจที่อยากให้เราเอามาพูดคุยกันอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ And that's it for today. Bye!
ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอั่งม้อ ให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!